ไหว ที่ต้องเจ็บไปรักไป จนตาย
หน้าตายิ้มแย้มมากเลย
ป๊อปอายเหรอ โอเคเพื่อนละ
เออ
แถมน้ำในขวดไหมล่ะ
ให้ตัวไหนให้ตัวไหนดูดิ
เธออาจไม่รู้สึกตัว เธอทำร้ายหัวใจฉันเท่าไรที่เธอลืมฉัน คนนี้ที่เธอเคยรักเคยขอให้
ฉันจะให้ตัวไหนอีกเลย โอ้ โห มีเสียงด้วย อ่า ให้ตัวไหนให้ตัวไหน ตัวใหญ่เหรอ
สุดๆอ่ะ
แม่จิ้มให้แม่จิ้มให้ ไม่เข้า อืม ตัวเล็กบ้างไหมให้ตัวเล็กไหม อันนี้จ้า นี่จ้าโอ้ย หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว เดี๋ยวให้พ่อไปเก็บให้ พ่อไปจิ้มมา
ไม่เดี๋ยวก่อนวาง
เป็นยืนดูยีราฟ